เข้าถึงมัน จะเข้าถึงจิตซึ่งพ้น จากความทุกข์ นะ เป็นจิตที่สัมผัสนิโรธนะ เพราะฉะนั้นท่านบอกว่า ทุกข์ให้รู้สมุทัยคือตัณหาให้ละ นิโรธทำให้แจ้ง นิโรธก็คือนิพพาน จิตที่ทรงพระนิพพานอยู่นะ มันก็ไม่ใช่อุปาทานขันธ์จิตนะพ้นจากอุปาทานขันธ์ มันก็พ้นจากตัวทุกข์ เราไม่ได้มีหน้าที่สร้างสิ่งนี้ขึ้นมา แต่เราปฏิบัติจนวันหนึ่งเราแจ้งมันแจ่มแจ้งเข้าถึงอะ เข้าไปสัมผัสมันได้ จิตที่พ้นจากความปรุงแต่ง จิตที่พ้นจากความปรุงแต่งมันก็สัมผัสพระนิพพาน ธรรมชาติของจิตนั้นต้องเกิดร่วมกับอารมณ์เสมอ นะอย่างจิตของเราก็เกิดร่วมกับอารมณ์ที่ดีบ้างที่ร้ายบ้างที่สุขบ้างที่ทุกข์บ้างนะ จิตที่สัมผัสพระนิพพาน ก็สัมผัสอะไรสัมผัสพระนิพพานไม่ได้สัมผัสโลกนะ นิพพาน มีความสุขมันมหาศาลนะ จิตที่สัมผัสพระนิพพานจะมี ความรู้สึกสองอัน อันหนึ่งมีความสุขอันมหาศาลอีกอันหนึ่งเป็นอุเบกขา ครูบาอาจารย์องค์หนึ่งท่านเคยเล่าให้หลวงพ่อฟัง คือหลวงปู่สุวัตเอ่ยชื่อได้ท่านมรณภาพไปนานแล้ว ท่านพูดถึงตอนที่จิตท่านหลุดพ้นนะ ท่านบอกว่าจิตท่านมีความสุขมหาศาลอยู่ปีกว่าๆแล้วถัดจากนั้นจิตท่านบอก จิตของเรานะ เราไปอย่างนั้นนะเราโดยโวหารเพื่อสื่อความหมายท่านไม่ได้มีว่ามีเรามีเขาจริงๆหรอก บอกพอเราวางจิตลงไปแล้วนะจิตเรามีความสุขอยู่ปีกว่าๆถัดจากนั้นนะมันก็เป็นอุเบกขาเป็นอย่างที่เป็นอย่างเนี้ย ท่านบอกมันเป็นอย่างที่มันเป็นนี่แหละ เพราะฉะนั้นจิต ที่ถึงที่สุดแห่งทุกข์นะ มันมีเวทนาได้สองชนิด มีความสุขเรียกโสมนัสเวทนากับอุเบกขาเวทนา ถ้ามันส่งตัวนะเด่นดวง ไม่ต้องรักษา สัมผัสพระนิพพาน มันสัมผัสพระนิพพานเราจะรู้ได้ว่าที่สุดของทุกข์อยู่ตรงนี้แหละ ที่สุดของทุกข์ก็อยู่ตรงที่สุดของขันธ์นะ แล้วค่อยค่อยฝึกก่อนจะถึงจุดนี้ ขั้นแรกก็ต้องเรียนรู้ ทุกข์ให้ดีเรียน เราไม่ต้องพยายามดิ้นรนที่จะประจักษ์พระนิพพานแจ่มแจ้งพระนิพพานไม่ต้อง ให้รู้ทุกข์ให้ดีนะ เครื่องมือที่เราจะต้องพัฒนาตัวเองก็เรียกว่ามรรค ก็คือศีลสมาธิปัญญา เรามีศีล ใจเราจะได้ไม่วอกแวกเรามีสมาธิเพื่อให้ใจเรามีกำลังตั้งมั่นเด่นดวงอยู่ สามารถเอาไปเจริญปัญญาคือเรียนรู้ความจริงของรูปนามกายใจได้ เมื่อเรียนรู้ความจริงของรูปนามนะมันเห็นรูปนามอย่างที่มันเป็นนะไม่ใช่อย่างที่เราคิดจะเป็น คนทั่วไปปฏิบัติธรรมนะก็อยากมีความสุขนะอยากไม่ทุกข์นะ อันนั้นเรียกว่ายังไม่ยอมรับความจริงถ้ายอมรับความจริงก็คือเห็นความจริงแหละ รูปนามคือตัวทุกข์จะไปอยากให้มันไม่ทุกข์ไม่ได้นะมันคือตัวทุกข์ ท่านบอกว่าพอเห็นตามความเป็นจริงจึงเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายอะไรเบื่อหน่ายในธาตุในขันธ์นั่นแหละ แล้วเบื่อหน่ายจึงคลายกับความยึดถือ พอคลายความยึดถือจึงหลุดพ้นนะพอหลุดพ้นจึงรู้ว่าหลุดพ้นแล้วหลุดพ้นจากอะไร หลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นในรูปนามนั่นแหละนะ พอหลุดพ้นจากรูปจากนามได้มันก็เรียกว่ามันพ้นทุกข์นะ จิตมันลอยตัวอยู่เหนือ รูปนามกายใจนะมัน คล้ายๆมันลอยตัวอยู่เหนือรูปนาม คำว่าลอยตัวมันก็ไม่ดี เดี๋ยวเรากำหนดจิตถอดออกจากร่างแล้วบอกอยู่เหนือรูปนามอันนั้นไม่ใช่นะ เพราะนั้นส่งจิตออกนอกใช้ไม่ได้หรอก มันหลุดออกจากรูปนามได้เพราะมันรู้แจ้งเห็นจริงรูปนามนี้คือตัวทุกข์มันจะวาง งั้นหน้าที่เรารู้ทุกข์นะ รู้ทุกข์ไปเรื่อยๆ เครื่องมือสำคัญในการรู้ทุกข์